สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำบ่อเลี้ยงหอยกันนะคะ เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ที่ไม่ต้องกระเทาะปูนเลยนะคะ แล้วก็สามารถ นำไปเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาตามใจชอบเพื่อนๆเลยนะคะ มีวิธีการทำแบบ ง่ายๆ แล้วก็บอกวิธีการทำแบบละเอียดเลยนะคะป้าอ้วนรับรองเลยนะคะว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบสามารถนำไปทำได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องป้าอ้วนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาปรับพื้นที่ก่อนนะคะ ให้เรียบนะคะ เก็บใบไม้กิ่งไม้ออกให้หมดนะคะ แล้วนำท่อของเราเนี่ยมาวางนะคะ อันนี้เป็นท่อ1เมตรนะคะป้าอ้วนซื้อมาอันละ180 บาทนะคะ วางแล้วก็เว้นระยะห่างก็พอประมาณนะคะป้าอ้วนก็เว้นระยะห่างประมาณ50 เซนนะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเดินผ่านไปผ่านมานั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาขุดร่องตรงที่เราจะใส่ท่อสำหรับระบายน้ำนั่นเองค่ะ เราก็จะไม่ทำการกระเทาะนะคะ เพราะว่ายุ่งยากแล้วก็เหนื่อยและเสียเวลาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ขุดร่องด้านนอกและด้านในนะคะ ระยะประมาณห่างจากตัวท่อเนี่ย ประมาณสัก1ฝ่ามือได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำท่อ PVC นะคะ มาตัดตามขนาดที่ต้องการนะคะ ป้าอ้วนก็จะใช้ ความยาวสัก 30 เซนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดนะคะ ใช้เลื่อยตัดเหล็กนะคะ เพื่อนๆมีเลื่อยลันดาหรือว่าเลื่อยอื่นๆก็สามารถตัดได้เช่นกันนะคะ ตัดให้ได้ตาม ท่อของเรานะคะ วันนี้ป้าอ้วนก็ทำทั้งหมด 3 ท่อนะคะ แล้วก็ลองวางดูนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาข้อต่อใส่นะคะ ลองใส่นะคะเพื่อนๆนี้เลยจ้ะ ก็อย่าให้ชิดกับ ท่อ ปูนซีเมนต์มากนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาท่อระบายน้ำวางใส่เนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะชิดกันเกินไปยากต่อการดึงเข้าดึงออกเวลาปล่อยน้ำนั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ นำท่อ PVC ที่ตัดได้ขนาดแล้วมาทากาวนะคะ ใส่กับ ข้องอของเรานั่นเองค่ะ เพราะเราจะทำการสอดเข้าไปในท่อแล้วก็จะทำการเทปูนนั่นเองนะคะ ใส่ทราย 6 ถังนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยปูนก่อนะคะ 1 กระสอบค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สาเหตุที่ใส่ทรายก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ปูนก่อนเนี่ยปูนเขาจะฟุ้งนะคะ เวลาเททรายลงไปนะ พอใส่หมดแล้วเราก็ผสมปูนกับทรายเข้าด้วยกันนะคะ ให้มันผสมกันดีแล้วค่อยเติมน้ำลงไปค่ะ ช่วงระหว่างที่เรารอปูนนะคะ เราก็เอาหินคลุกนะคะ เทลงไปพื้นบ่อก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะของปูนนั่นเองค่ะ และเราต้องใส่ น้ำลงไปด้วยนะคะรดไปตามจุดที่เราจะเทปูนนั่นเองนะคะ ใส่รอบๆตรงพื้นบ่อแล้วก็ใส่ขอบๆของปูนซีเมนต์ของเรานะคะ ขอบบ่อนะคะ เพื่อที่จะให้ปูนยึดเกาะดีนั่นเองค่ะ ก็จะนำท่อ PVC ที่เตรียมไว้นะคะ เข้าไปวาง ตรง ร่องที่เราขุดไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะนำ ถุงปูนนะคะ เข้าไปยัดในท่อของเรานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขา ขยับเขยื้อนนะคะ เวลาเราเทปูน นะคะ เพื่อนๆใส่ทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะตักปูนลงมาใส่เลยนะคะ เทใส่พื้นเลยนะคะ เพื่อนๆ พื้นบ่อนะคะ ใส่จนทั่วนะคะ เพื่อนๆ จนเต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็ใช้เกียงนะคะ ปาดนะคะ เกียงก็ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ 25-30 บาทนะคะ เพื่อนๆ ใช้เกียงปาดให้พื้นเสมอนะคะ หรือเพื่อนๆจะให้มัน slope ก็ใส่ด้านอีกด้านตรงข้ามกับท่อ PVC นะคะทำให้มันสูงแล้ว slope ไล่ลงมาหา PVC ตรงระบายน้ำก็สามารถทำได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการขัดมันนะคะ วิธีการเราจะใช้ปูนล้วนนะคะ หรือบางคนเรียกปูนเค็มนะคะ โรยลงไปในตัวพื้นที่เราราดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ แล้วจะใช้เกียงใบโพนะคะ ปาดอีกทีเพื่อที่จะขัดมันนั่นเองค่ะ ให้น้ำไหลสะดวกนะคะ ผ่านไป1วันนะคะ พื้นของเราก็แห้งแล้วนะคะ ตัวท่อที่มันโผล่ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆจะ ตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ป้าอ้วนเลือกที่จะตัดนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาไหลลงได้สะดวกนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัด ตัวท่อระบายน้ำทิ้งนะคะ เพื่อที่จะเสียบใส่รูที่ป้าอ้วน ตัดออกเมื่อสักครู่นะคะ กะระยะเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อย่าให้เขา สูงเกินปากท่อนะคะ เพราะว่าเราต้องการไว้ให้เขาระบายน้ำเวลาฝนตกลงมาใส่ หรือว่าเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วลืมนั่นเองนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็มาทดลองเสียบใส่นะคะว่าขนาดเราได้ไหมนะคะ ขนาดเท่านี้ก็พอดีแล้วนะคะ อย่างที่ป้าอ้วนบอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ไม่อยากให้ดึงข้องอเข้ามาชิดตัว ขอบบ่อนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอา ท่อ PVC ใส่ในขั้นตอนนี้เขาจะชิดขอบมากเกินไปนะคะ มันจะเวลาเราถอน เวลาเรายกออกนะคะมันจะมือของเราก็จะไปโดนขอบบ่อแล้วก็เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ พอใส่ท่อระบายน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทดสอบด้วยการเปิดน้ำใส่นะคะ แต่ป้าอ้วนต้องขออภัยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ถ่ายนะคะ ป้าอ้วนทดสอบแล้วน้ำมันรั่วนะคะ ตามมดนะคะป้าอ้วนก็เลยนำปูนนะคะ ผสมกับทรายนะคะ ครึ่งต่อครึ่งนะคะ ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ใช้มือปาดรอบบ่อนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่นะคะ ก็ป้าอ้วนก็ทดลองใส่น้ำนะคะ แต่ตอนนี้ยังใส่ไม่เต็มนะคะ ก็ นี่เลยนะคะ เขาเรียกตามมดนะคะ เพื่อนๆนี่เลยค่ะ ที่เป็นรูๆนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ที่ทำให้รั่วนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆเวลาไปซื้อท่อนะคะ ให้ดูด้วยนะคะ ต้องเอาพื้นที่เรียบที่สุดนะคะ อย่าให้มีตามมดแบบนี้นะคะ เขาจะรั่วนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นร่องระบายน้ำนะคะ ป้าอ้วนเพียงแค่ขุดระบายน้ำไปหาต้นไม้เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ สามารถนำปูนมาฉาบนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลได้สะดวกนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ฉาบนะ ดินที่อยู่ขอบๆตรงที่เราขุดเนี่ยมันก็จะพังทลายลงมานั่นเองนะคะ เมื่อเราเช็คแล้วนะคะว่าน้ำไม่รั่วแล้วนะคะ ก็เปิดน้ำใส่ให้เต็มแล้วตัดท่อนกล้วยมาใส่นะคะ ทิ้งไว้แบบนี้ 1-2 อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าอยากให้มั่นใจ ทิ้งไว้แบบนี้ทั้งหมด 2 อาทิตย์ก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะลดความเค็มนะคะของปูนนะคะ เมื่อครบ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็นำท่อนกล้วยมาทิ้งไว้ตามต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ไปอีกทางนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะที่ป้าอ้วนเอามากบโคนต้นไม้ไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะป้าอ้วนก็ปล่อยน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ โดยฉีดปกตินะคะ ไม่ขัดนะคะ เพราะว่าขี้ปูนของเราก็จะคุ้งออกมานะคะ ป้าอ้วนก็เปิดน้ำใส่ปกติ แล้วก็เอาพืชน้ำพวกจอกแหนแล้วก็ ปลาหางนกยูงลงนะคะ เช็คก่อนนะคะว่าให้มั่นใจก่อนนะคะว่าน้ำ ในบ่อของเราเนี่ยพร้อมที่จะเลี้ยงหอยหรือยังนะคะ ถ้าปลาหางนกยูงไม่ตายแสดงว่าผ่านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำไปเลี้ยงหอยหรือเลี้ยงปลาได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ